สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็กลับเข้ามาเจอกันนะครับผมในวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางนะครับสูตรหลักร้อยบนระยะยาว หลักสิบบนระยะยาว หลักหน่วยบนระยะยาว ที่เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับจะลงให้พร้อมกันในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับแล้วก็จะจับคู่ 3 ตัวตรง 27 ชุดนะครับ เป็นชุดปลดหนี้นะครับ คาดว่าอย่างนั้นนะครับคาดว่าอย่างนั้นจะได้ไม่ต้องไปลงหลายคลิปนะครับ ทั้ง 3 สูตรเป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับห้ามพลาดก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ย้ำว่าตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสลากมันจะออกตัวไหนนะครับผมก็ได้แต่วิเคราะห์ ไปตามสูตรคำนวณที่ผมมีนะครับสูตรไหนมันเข้าผมก็คำนวณให้ต่อนะครับ อันนี้ผมเรียกเป็นชุดปลดหนี้แล้วกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสูตรหลักร้อยบนระยะยาวนะครับที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ17 งวดติด ที่เข้าเลข1นะครับ ในงวดที่ผ่านมาถ้าใครนำ3สูตรนี้ไปจับคู่กันเนี่ยถูก3ตัวตรงแน่นอนนะครับ ร้อยระยะยาว17 งวดแล้วก็10บนระยะยาว15 งวดนะครับมันก็เข้าหลัก10นี่015เข้าเลข1แล้วก็หลักหน่วยบนระยะยาว16 งวดนะครับก็เข้าที่เลข6ถ้านำทั้ง3สูตรมาจับคู่กัน3ตัวนะครับก็จะมีถูกอยู่คู่หนึ่งนะครับที่ถูก3ตัวตรงเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ ผมจะคำนวณทั้ง3สูตรไปพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณทีละสูตรนะครับถ้าไปทำ3คลิป มันก็จะเสียเวลานะครับบางท่านท่านผู้ชมก็อยากจะรู้คำตอบ ว่าในงวดใหม่ ตัวเลขมันจะจับคู่ได้อะไรนะครับน่าอยากจะรู้มากตรงนี้มากกว่านะครับไม่อยากจะไปเสียเวลาดูทีละคลิปทีละสูตรนะครับดังนั้นผมจะรวมทุกสูตรไว้ในคลิปนี้หมดเลยนะครับเอามาดูหลักร้อยก่อนนะมาดูหลักร้อยก่อน ใช้หลักพันบวกร้อยบนบวกหน่วยบนนะบวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2นะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1สถิติ18งวดแล้วนะครับเนี่ยรวมงวดล่าสุดก็18งวดก็ถือว่าเยอะนะครับ เราจะมาคำนวณงวดใหม่ในวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ว่าตัวเลขมันจะได้อะไรนะครับมาคำนวณสูตรหลักร้อยก่อนนะ ข้อมูลผมเตรียมไว้หมดเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจะคำนวณพร้อมกันนะครับเอามาดูหลักร้อยก่อน เอาหลักพัน เลข0บวกหลักร้อยบนเลข1บวกหน่วยบนเลข6บวก10ล่างเลข1บวก10หน้าครั้งที่1เลข0บวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข7บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข3บวก10ท้ายครั้งที่2 3 2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6สูตรจะบวก1บวก1คงที่ ผมขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะครับเผื่อผิด0 1 6 1 0 7 3 6 1ถูกต้องนะครับ1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก7ได้15 15บวก3ได้18 18บวก6ได้24 24บวก1ได้25นะครับ ได้25ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรมันบวกทีละ1บวก1บวก1ดังนั้นก็นับเพิ่ม5เป็น6เป็น7ดังนั้นหลักร้อยของเราระยะยาวนะครับสูตรเก่า เราจะได้5ได้6ได้7ตัวเลขสวยนะครับ แต่จะมาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวเลข มันสวยแต่ก็ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมบางท่านก็อาจจะชอบ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบเนาะบางท่านก็อาจจะมีสูตร ที่แตกต่างกันไปนะครับเอานี่หลักร้อยผ่านไปนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณหลักสิบนะครับเราจะมาคำนวณหลักสิบ 10บนระยะยาวนะครับสูตรนี้ก็เข้าในเลข1ในงวดที่ผ่านมา วิธีการคำนวณใช้หลักหมื่นบวกหน่วยบนบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก4สถิติ16งวดรวมงวดล่าสุดนะครับ รวมงวดล่าสุดนี้16งวดมาดูงวดใหม่ครับ งวดใหม่ หลัก10บนใช้หลักหมื่นเลข8บวกหน่วยบนเลข6บวก10หน้าครั้งที่1เลข0บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง8 8 16บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข3บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12บวก2คงที่ บวก2คงที่นะครับ ขอเช็คตัวเลขนิดนึง8 6 0 7 7 14 8 8 16บวก3 6 6 12บวก2ครบนะครับ8บวก6ได้14 14บวก14ได้28 28นะบวก6 3 4 34ก็เป็น44 44บวก3 47 47 48 49 49เป็น59 59 60 61นะครับ ได้61ได้เลข1เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก1บวก4 1บวก1ได้2 2บวก4ได้6ดังนั้นจะได้126นะครับเป็นเลขเด่นในหลัก10สูตรที่2ของเราในหลัก10ได้1 2 6นะครับ1 2 6จะเข้าต่อหรือเปล่าหรือจะหลุด ต้องไปรอดูในวันที่16พฤษภาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับเอาหลัก10บนผ่านไปคราวนี้เราจะมาดูหลักหน่วยนะครับ ในคลิปนี้ผมลงพร้อมกันเลยนะครับถ้าไปลงทีละคลิปเนี่ยมันจะใช้เวลานาน ช้านะบางท่านก็ใจร้อนอยากจะรู้คำตอบเลยนะครับไม่อยากไปดูอะไรหลายๆรอบนะครับ หลักหน่วยบนระยะยาวในงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลข6นะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน2ครั้งบวก10บนบวกหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก5นะครับ สถิติรวมงวดล่าสุดก็จะเป็น17งวดนะครับของเก่าใน16บวกงวดล่าสุดก็จะเป็น17มาดูตัวเลขงวดใหม่กันเลย ในตำแหน่งหลักหน่วยเอาหลักแสนบวกหลักหมื่นได้9บวก8นะครับ9บวก8บวกหลักพัน2ครั้งนะ0บวก0ได้0บวก10บนเลข1บวกหน่วยล่างเลข7บวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข6บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข3บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข6บวก10ท้ายครั้งที่2เลข3บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4สูตรสุดจะบวก1คงที่นะครับตัวสุดท้าย ขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะครับ9 8 0 1 7 6 3 6 3 4 1ครบนะครับ9บวก8ได้17 17บวก1ได้18 18บวก7นะครับได้25 25บวก6 31 31บวก3เป็น34 34บวก6 40 40บวก3ได้43 43บวก4ได้47 47บวก1 48ได้48ได้เลข8เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรบวก1บวก5นะครับ ดังนั้น8บวก1ได้9 9บวก5ได้14ได้8 9 4นะครับสูตรสุดท้ายในหลักหน่วย8 9 4ตัวเลขก็สวยเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราจะได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรแล้วนะครับ หลักร้อยบนระยะยาวเราได้5 6 7หลัก10บนระยะยาวเราได้1 2 6แล้วก็หลักหน่วยบน ระยะยาวเราได้8 9 4เรานำทั้ง3สูตรเอามาจับคู่กันเป็นชุด3ตัวนะครับจะได้ทั้งหมด27ชุดนะครับนี่เราจะได้ทั้งหมด27ชุดผม จัดเป็นชุดนี้เรียกว่าชุดปลดหนี้แล้วกันนะครับผมคาดว่า มันมีโอกาสที่จะเข้านะครับมันมีโอกาสที่จะเข้าดูจากตัวเลขแล้วนะครับแต่อันนี้ก็เป็นแค่ ความเชื่อส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ตรงใจท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นไปได้สุดท้ายต้องไปรอดูในวันที่สลากออกว่าจะจริงอย่างที่ผมว่าไหมนะครับเอาตัวเลขทั้ง3สูตร เอามาจับคู่กันนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเขียนอีกนะครับ3ตัวบน27ชุดตรงๆนะครับ ตัวเลขในหลักร้อยก็คือ5 6 7นะครับ เมื่อกี้ก็คำนวณให้ดูแล้วนะครับหลัก10บนก็คือ126หลักหน่วยบนคือ894นำทั้ง3สูตรมาจับคู่กันได้5 1 8 5 1 9 5 1 4 5 2 8 5 2 9 5 2 4 5 6 8 5 6 9 5 6 4คราวนี้หลักร้อยจะเป็นเลข6 6 1 8 6 1 9 6 1 4 6 2 8 6 2 9 6 2 4 6 6 8 6 6 9 6 6 4หลักร้อยตัวสุดท้ายที่เป็นเลข7 7 1 8 7 1 9 7 1 4 7 2 8 7 2 9 7 2 4 6 7 6 8 7 6 9แล้วก็764นะครับนี่คือ3ตัวบน27ชุดตรงๆในชุดปลดหนี้นะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคม2567นะครับขอให้แตก3ตัวตรงๆนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับอันนี้คือ ตั้งใจ นะครับ คือชอบนะผมบอกเลยว่าชอบดูจากตัวเลขแล้ว มีโอกาส ที่จะเข้านะครับมีโอกาสที่จะเข้าอีกนะครับ ผมก็เลยต้องจับชุด3ตัวให้ สมาชิกเอาไว้ไปซื้อสลากกันสักหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาตัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันจะเด่นในหลักร้อยนะครับ ตัวไหนมันจะเด่นในหลักสิบ แล้วก็ตัวไหนจะเด่นในหลักหน่วย แล้วแต้มรวมหลักสิบหลักหน่วย แต้มรวม2ตัวบนแต้มรวม3ตัวบนมันจะตรงกับชุดไหน อันนี้ก็รอติดตาม คลิปผมไป จนถึงวันที่สลากออกก็จะรู้นะเดี๋ยวผมก็จะมาไล่ติ๊ก จากตัวเลขทั้งในนี้นะครับเนี่ยตัวไหนเด่นที่สุดนะครับตอนนี้มันอาจจะมีทั้งหมด27ชุดนะมันก็อาจจะเยอะแต่บางท่านบอกโอ้โหไม่เยอะเลยนะ27ชุดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับเป็นชุดตรงนะครับ27ชุดเนี่ยมัน ถ้าถามผมก็ว่าไม่เยอะนะถ้ามันออกนะครับหมายถึงว่าถ้ามันเข้า นะในหนึ่งในนี้ถ้ามันเข้านะ ยังไงผมก็ว่ามันก็ไม่เยอะนะ27นะครับ27ชุด ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะบางท่านก็อาจจะเยอะบางท่านก็อาจจะว่าไม่เยอะนะครับสุดท้ายต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้ว่า ตัวเลขที่ผมเขียนไว้มันจะเข้าหรือว่ามันจะไม่เข้าเนี่ยนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ อาจจะเข้าต่อหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทาง แล้วแต่ใครจะนำไปพิจารณานะครับถ้าชอบก็ลองตามดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะมีแค่อย่าง2อย่างนี่แหละครับ ถามผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะตัวไหนมันจะมานะครับ สลากออกตัวไหนก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนนี่เลือกเอานะครับ ผมชอบสูตรนี้ทั้ง3สูตรนี้ผมงวดนี้ผมตามเลยนะทั้ง3สูตรนี้นะครับ ดังนั้นก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็พยายามทำคลิป ให้มันรวบรัดให้ได้ใจความให้รู้คำตอบไปเลยเนาะ มาลงหลักร้อยคลิปหนึ่งหลักสิบคลิปหนึ่งหลักหน่วยคลิปหนึ่งมันก็จะ ช้าบางท่านก็อยากจะดูคำตอบเลยว่ารวมกันแล้วทั้ง3สูตรเนี่ย มันจับได้ตัวเลขประมาณไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือไปรอลุ้นนะครับมันจะเข้าหรือเปล่า สำหรับคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับในข้อมูลงวดใหม่เนี่ยนะครับผมคำนวณสูตรที่ผมมีแล้วเนี่ย บอกได้เลย <laughs> มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่มันจะเข้าอีกนะมีโอกาสที่มันจะเข้าอีก ก็ต้องตามไว้ดีๆนะครับ ในช่องทางที่ติดตามช่องผมนะครับ ติดตามได้แค่ทาง <laughs> YouTube ทางเดียวนะครับก็คือผมจะไม่ทำกลุ่มนะครับอาจจะไม่ทำกลุ่มนะครับ ไม่มีเพจนะครับ ไม่รับคนเข้ากลุ่มนะครับไม่มีทั้งกลุ่มฟรีไม่กลุ่มเสียเงิน ไม่ทำนะครับ แนวทางผมจะลงให้ฟรีนะครับแนวทางนี้ผมจะลงให้ฟรี ในทางช่อง YouTube นะครับ ท่านใดที่อาจจะทักมาขอเข้ากลุ่มแล้วบอกเลยว่าผมไม่ทำนะครับผมไม่ทำนะครับ ผมไม่ทำ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเงิน เข้ากลุ่มนะครับแนวทางผมจะลงให้ฟรีนะครับแค่คุณกดเข้ามาดูในช่องนี้คุณก็จะเห็นในชุดสรุป ถ้าผมสรุปเสร็จผมก็จะลงให้ในช่องนะครับดังนั้นไม่ต้องถามเข้ากลุ่ม <laughs> ไม่ต้อง มาเสียตังค์นะครับ คือแนวทางที่ผมสรุปไว้ผมก็จะลงให้ฟรีๆในช่องนี้นะครับ ดังนั้นสมาชิกอยากรู้ก็เข้ามาดูนะครับบางท่านอาจจะกดติดตามแล้วก็ขอบคุณบางท่านไม่ได้กดติดตามแล้ว ก็อาจจะเข้ามาดูก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ แนวทางผมแบ่งปันฟรีนะครับ ไม่ได้เก็บตังอะไรนะครับ สูตรก็บอกไปทุกสูตรนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ นำไปใช้งานนะครับเอาไปพิจารณา ตาม ที่ผู้ชมเห็นว่าเหมาะสมนะ ชุดสรุปผมเนี่ยก็ ขอเวลานิดนึงนะครับขอเวลานิดนึง กว่าจะทำข้อมูลครบทุกหลักนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมทำเอาไว้นี่มีหลายเล่มนะครับมีหลายเล่ม กว่าจะคำนวณเสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายวันอยู่สักหน่อยนะครับ ต้องให้มั่นใจก่อนนะครับถ้ามั่นใจแล้วผมจะมาลงแบบน้อยชุด ผมจะลงช่วงหลังนี่ผมจะลงไม่เยอะนะในชุด2ตัวบนนี่ 3-4 ชุดเท่านั้นนะครับ เอาตัวที่มั่นใจก็จะมาบอกเลยนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับใครชอบก็ลองพิจารณา ดูนะครับ อาจจะไม่ถูกใจทุกท่าน <laughs> อาจจะไม่ถูกใจทุกท่านแต่อาจจะถูกใจเป็น บางคนนะครับบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบมีความคิดเห็นแตกต่างกันเนาะสูตรนี้ก็มีเยอะนะครับไม่ได้มีแต่ ช่องผมช่องเดียวเนาะก็อาจจะมีของหลายๆท่านอีกนะครับ ดังนั้นก็เอาลองเอาไปเทียบกันดูนะครับ แต่3ตัวบนของผมบอกเลยว่างวดนี้มีโอกาสผมบอกเลยว่ามีโอกาสนะครับเป็นไปได้ ถ้าถามคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอยู่ผมให้ประมาณ90นะครับ ผมให้ 90% อีก 10% นี้เผื่อไม่มานะครับให้ 90% นี้ก็ถือว่าสูงนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่ผมดูจาก สูตรที่ผมทำมาไว้เลยนะ มีโอกาสที่จะมาอีกนะครับ เอาก็พอแค่นี้นะครับ ที่เหลือไปรอดูในคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ